ผมจะทิ้ง time stamp ไว้ให้ใน description สำหรับใครที่รีบเร่ง รีบร้อนใจร้อนเราทำได้ ส่วนใครที่ไม่รีบผมแนะนำให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบ
Wings out.
ที่จะไม่พลาดเทคนิคต่างๆที่ผมจะแทรกให้เรื่อยๆในคลิปนะครับ
Back at the totem. Well, that's one way to travel. Fangs out, right here. Wings up. Bogey here. Yes. Bogey here. Confirmed splash on whole squad.
โอเคครับ สวัสดีชาว Apex Legends ทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ Valkyrie นะครับผม ตัวนี้นี่ผมให้เป็นที่หนึ่งในใจของผมเลยนะฮะ เป็นตัวที่สุดยอดมากๆ หลังจากที่ได้ลองมาหลายวันเต็มๆเลยนะครับผมเล่นแล้วชนะหลายตามากๆ เป็นตัวที่ดีมากนะฮะ ทั้งด้านการหนีการบุกเปลี่ยนที่พาเพื่อนบุก support ได้หมดเลยครับผม ทุกสไตล์การเล่นตัวนี้นี่ครอบคลุมทุกแบบจริงๆนะฮะ ดีมากๆ จะรอช้าอยู่ใยนะครับ หยิบป๊อปคอร์นแล้วไปลุยกันได้เลยครับผม
Wings up. Fox 3, missile off the rails. Wings out.
เหมือนเดิมนะฮะ เรามาพูดถึง skill พื้นฐานกันก่อนนะครับ ของตัว Valkyrie นะครับผม Passive นะครับ อย่างที่เห็นอยู่ตัว Passive เขาจะบอกแค่หนึ่งอย่างใช่ไหมฮะ แต่จริงๆ Passive ของ Valkyrie นะครับ มี 3 อย่างได้เลยนะครับผมแต่ว่าในแบบช่วงพื้นฐานผมบอกแค่อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ Passive ก็คือมี Jetpack ข้างหลังนะครับ สามารถบินได้กลางอากาศลอยค้างหรือบินทางตรง หรือว่าเปลี่ยนแบบใน Setting ก็ได้นะครับผมแล้วก็ Tactical นะครับ Missile Swarm นะครับ คือการยิง missile ลูกเล็กๆ แบบเต็มที่เลยนะครับ ผมยิงอัดเฉพาะ Area หรือพื้นที่ตรงจุดที่เราเล็งไว้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ Ultimate นะครับ คือ Skyward Dive นะครับผมก็คือการพุ่งทะยานขึ้นบนฟ้าพร้อมกับทีมของคุณหรือว่าไปคนเดียวก็ได้นะฮะ ก็คือเป็นการโดดลูกโป่งอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เรามาอยู่กันที่ Passive นะครับผมของตัว Valkyrie นะครับ อย่างแรกก็คือการที่เราจะสามารถใช้ Survey Beacon ได้ด้วยนะครับ เพราะเธอเป็นแชมเปี้ยนสาย Recon นะครับผมก็จะสามารถใช้ Survey Beacon ได้เหมือนกับ Pathfinder แล้วก็ Crypto นะครับ แล้วก็ Bloodhound ในการหาวงต่อไปนะครับผม แล้วก็ Passive อย่างที่2นะฮะของ Valkyrie ก็คือ การที่เราจะสามารถมองเห็นศัตรูเป็นสามเหลี่ยมเหมือนการสแกนโดรนหรือว่าสแกน Bloodhound นะครับ
Three down and locked. Let's land over there. I love this part! <laughs> Heading out that way.
แต่ว่าเราจะมองเห็นศัตรูสแกนได้ก็ต่อเมื่อศัตรูอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า line of sight นะครับ คือหมายถึงว่าในทางมองของเรานะฮะก็คือถ้าศัตรูอยู่ข้างหน้าเราอยู่ในระยะที่เราสามารถเห็นได้นะครับ เราก็จะเห็นศัตรูนะฮะไม่ใช่ว่าเราเห็นรอบตัวนะครับ แต่เห็นตามที่เราเห็นจริง ๆ นะครับผมไม่แน่ใจนะว่าได้ไกลแค่ไหน แต่มันจะเห็นแล้วมันจะสแกนให้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ เพื่อนเราก็จะเห็นได้ด้วยนะครับแล้ว
Tango Delta.
นะครับ แล้วก็จะ mark เป็นจุดสีแดงบน minimap ให้เราด้วยนะฮะ
Burn is good.
Target spotted.
For those trapped, affirmative. Got a bandit in my sights. Heading up that way.
เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับผม ก็คือเราก่อนคือเราบินลงมาเราเห็นจุดสีแดงใน minimap ข้างหลังก็คือศัตรูอยู่ข้างหลังเรานะฮะอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยครับ ดีมากๆเพื่อนก็เห็นด้วยนะครับ มาดูความพิเศษของ Passive กันบ้างนะครับผมอย่างแรกนะครับ การใช้ Jetpack นะฮะจะใช้ได้หลายแบบมากจริง ๆ ครับตัวนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะทำคลิปไม่เกิน 20 นาทีได้หรือเปล่านะมันเยอะมากจริง อย่างแรกเลยนะฮะ Jetpack เอาแบบ basic ก่อนนะครับผมก็คือเวลาใช้เราตอนที่เราลอยอยู่บนอากาศนะครับ ตอนที่เราลอยอยู่บนอากาศแล้วกดกระโดดอีกทีหนึ่งมันก็จะลอยได้อย่างนี้นะ ฮะ
Wings up.
แล้วกดอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะ cancel นะฮะแบบนี้อันนี้คือวิธีปกตินะครับ แล้วก็ใน setting จะสามารถปรับได้ด้วยนะครับ เห็นไหมฮะตรงนี้ jetpack control นะครับ มันจะมี hold กับ toggle ซึ่งเมื่อกี้ผมใช้ toggle นะฮะ แต่ hold ก็จะเป็นเวลาเราบินแล้วต้องกดค้างไว้
Wings out.
ถ้าเราปล่อยมันก็จะหยุด ถ้าเรากดค้างก็จะบินอีกปล่อยก็จะหยุดนะฮะ แต่เห็นไหมครับทุกครั้งที่ผมกดใช้อ่ะ มันสูบไวมากนะฮะ สูบไปแบบลดแบบหวบไปทีหนึ่งนะครับ ทุกครั้งที่กดใช้ ผมก็เลยไม่แนะนำวิธีนี้นะครับผมแนะนำให้เป็นการใช้ toggle จะดีกว่านะครับ แล้ว Jetpack ก็ยังสามารถที่จะใช้ในการเคลื่อนที่ไปด้านหน้าอย่างเดียวได้ด้วยนะครับ ผมอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ บินปุ๊บแล้วเรากด
Wings up.
L2 เห็นไหมฮะมันเขียน flight mode ก็คือเราบินข้างหน้าอย่างเดียวอย่างนี้นะครับผม คือเราจะไม่สูงขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยก็จะสูงขึ้นนะฮะ ของผมจะเป็น L2 นะครับ ของเพื่อนๆเป็นปุ่มอะไร มันก็จะเขียนไว้ตรงข้างบนหลอดนะครับผม นี่นะ ฮะของเพื่อนๆเป็นอย่างไรก็จะเขียนไว้บนข้างบนหลอดตรงหลอด
Wings out.
Jetpack นะฮะ ความพิเศษของ Passive เลยนะครับ ก็คือ Passive ตัวนี้สามารถใช้ ที่จะ movement ได้แบบสุดยอดไปเลยนะครับ สมมุติเราสู้กับศัตรูอยู่นะฮะ แล้วเขาบุกเรายิงมาเราไม่มีที่ไปแล้วใช่ไหมฮะ เราสามารถใช้อันนี้เปลี่ยนปุ๊บ
Wings up.
แล้วก็หยุด เพื่อที่จะมาเติมยาเติมกระสุนก่อนเราก็กระโดดกลับไปสู้ต่อได้อีกนะครับ
Another. Looky here, got a bandit. Fox 3, firing missiles. Recharging shield.
คือสามารถย้ายจุดย้ายมุมย้ายตำแหน่งได้สารพัดเลยครับ เป็นในที่ดูเดือดมากจริงๆอ๋อใครยิงผม คือผมรู้สึกว่า สุดๆ จริงๆ ครับตัวนี้ผมให้เป็นที่หนึ่งเลยนะ ยกเว้นเขาจะโดน nerf หรือยังไงนะฮะ คือ Passive ไอตัว Passive สามเหลี่ยมผมคิดว่ามันควรจะเป็นของคริปโตนะครับ แต่ว่าถ้ายึดตามเนื้อเรื่อง Titanfall อะไรพวกนี้นะฮะ ก็คือว่ามันเป็นหมวกของ Pilot นะครับ หมวก Pilot สามารถสแกนได้นะฮะ มันก็นะใช่ไหมแล้วเขาใส่หมวกของพ่อเขานะครับผม พ่อเขาเป็น Pilot นี่เองนะครับ ใครสนใจเนื้อเรื่อง Apex เดี๋ยวผมจะทำคลิปสรุปเนื้อเรื่องไว้ด้วยนะครับผมในอนาคตนะ ก็ติดตามกันไปได้เลยนะครับ แล้วก็ ความพิเศษหรือว่าเทคนิคนะครับของ Passive Jetpack อย่างแรกเลยนะ ฮะ
Wings out.
เวลาที่เราจะโดดลงผม รู้สึกว่ากดอย่างเงี้ย ถ้าใครถนัดกด Space Bar หรือว่ากด X ในการที่จะหยุดเขาเรียกว่าในการที่จะหยุด Jetpack ก็แล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ถ้าเอาที่ผมแนะนำนะก็คือ ผมใช้เป็นต่อยอย่างนี้นะครับ กดปุ่มต่อย ในคอมผมไม่รู้ว่าหลายคนจะใช้ปุ่มไหนกันนะฮะ ปุ่มต่อย ใช้เป็นเมาส์4หรือว่าใช้เป็นเมาส์4ก็คือตรงนี้ เมาส์4หรือว่า ในการต่อยนะฮะเมาส์3เมาส์4ตรงนี้นะครับ เป็นการต่อยหรือจะใช้ตรงนี้ก็ได้นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนใช้กันยังไงนะครับ แต่ผมแนะนำ ให้ใช้กับปุ่มต่อย คือเวลาเรา cancel อ่ะของผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมผมก็
Wings up.
cancel ปุ๊บอย่างนี้มันง่ายกว่านะครับ แล้วก็ยิงต่อกลางอากาศได้
Got a bandit in my sight. Opening fire. Wings up. Fox 3, I got radar lock. Thermite out. Incoming care Package. Pro tip, don't try grabbing something moving at that bogey right here.
เลยเพราะว่า พอผมอย่างนี้ปุ๊บสำหรับ
Wings out.
controller นะแล้วก็ต้องมากดปุ่มนี้อีกมันช้าไปนิดนะฮะ ส่วนใหญ่ผมว่าปุ่มต่อยหลายคนน่าจะใกล้กว่าปุ่มกระโดดหรือเปล่านะฮะผมไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าถ้าใช้คีย์บอร์ดมันก็กด space bar ตรงนี้ใช่ไหมฮะ มันก็ยังพอไหวนะครับแต่ปุ่มต่อยส่วนใหญ่ทุกคนจะอยู่กันประมาณนิ้วพวกนี้นะฮะไม่ก็อยู่ปุ่มข้างเมาส์น่าจะถนัดกันกว่านะครับ ผมก็เล่นทั้ง PC ทั้ง Play 4เลยนะฮะแต่พอดีผม ชอบ Play 4มากกว่าที่มันไม่มี พวก hack พวกโปรอะไรพวกนี้นะครับ แล้ว controller ก็เล่นสบายกว่านะครับเวลานั่งโซฟาหรือยังไงก็ได้นะครับผมชิวๆดีนะฮะ อันนี้เป็นความพิเศษของ Passive อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เอาไว้ ใช้ combo กับ Tactical นะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบาย Tactical อีกทีนะฮะแต่ว่า Passive ปกติถ้าเราบินอย่างเงี้ยมันกินไวมากใช่ไหมครับตัว
Wings up.
Jetpack อ่ะเนี่ยดูมันลดนะฮะกินไวมาก มันจะกินไวมากใช่ไหมครับแต่ถ้าเราใช้เทคนิคนี้นะฮะเราก็จะสามารถบินได้ยาวๆกว่าเดิมนะครับ ผม
Wings out.
อย่างนี้นะฮะกด Tactical ค้างไว้แล้วเราก็บินได้เลยฮะเห็นไหมมันลดน้อยมาก บินไปที่สูงๆหรือจะบินดูศัตรูก็ได้นะครับซึ่งก็จะเป็น ความพิเศษของ Passive อย่างที่ 3 เลยนะครับก็คือการบินสำรวจให้เพื่อนได้เหมือนโดรนเลยฮะคือเราบินอย่างนี้แล้วก็เจอแล้วก็ จิ้มได้เลยนะครับไกลๆอย่างนี้เลย
Got ourselves a bandit out there.
เวลาเราจะ cancel นะฮะเราก็ไม่จำเป็นต้องยิงนะครับแล้วก็กดต่อยทีนึงมันก็จะหยุดนะครับผม
Wings up. Bogey spotted out there.
แต่ว่าถ้าเราใช้โหมดเนี้ยอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ ที่ผมแนะนำเป็นกดปุ่มต่อยใช่ไหมครับเพราะว่า เวลาเรากดท่าค้างไว้อะแล้วถ้าเราจะกดกระโดดอีกทีมันไม่ออกนะฮะเราต้องกดต่อยอย่างเดียวมันถึงจะหลุดนะครับผม แบบนี้เลยนะครับเรามาต่อกันที่ Tactical เลยนะครับ Missile Swarm ในการยิง จรวดกลุ่มของ Mini Rocket นะครับผมด้วย Damage พอประมาณแล้วก็ประมาณ 25 นะครับ 25 30 35 ประมาณนี้นะฮะแล้วแต่โดนกี่ลูกนะครับแล้วก็เวลาโดนจะถูก slow เหมือนกับโดน Arc Star ด้วยนะครับผม
Wings up. We got another squad extending the Valkyrie jumping pods. First blood, bogey right here.
Reloading. Got another one down.
จะเป็นงี้นะฮะ
Wings out. Fox 3, sending it home.
ประมาณนี้นะครับผม slow ด้วยแล้วก็เป็นวงกว้างจะสามารถเอาไปใช้กับคนที่หลบหลังกล่องเติมยาเขากำลังชุบเพื่อนหรือว่าเพื่อนเราโดนยิงโดนรุมเราใส่เข้าไป support เพื่อนได้เลยนะครับ
Charging up my shields. Wings up. Bogey here. 45. Got a bandit.
Tactical นี้นะฮะไม่ได้ใช้ได้แต่ข้างบนฟ้านะครับใช้บนพื้นก็ได้นะครับแบบนี้ แต่ว่าระยะนะครับนี่เห็นไหมระยะ ใกล้ที่สุดจะได้อย่างนี้นะฮะคือใช้ติดตัวไม่ได้นะครับได้ประมาณนี้ ก็จะไกลกว่า ulti Fuse หน่อยนะครับผม แบบนี้
Fox 3, sending the payload. Wings out. Recharging shields. Fox 3, sending it home.
และข้อควรระวังของ Tactical นะครับของ Valkyrie ก็คือว่า ถ้าเราอยู่ในบ้านที่หลังคาไม่สูงพอนะครับระดับหนึ่งมันจะใช้ไม่ได้นะฮะเพราะมันต้องมีระยะ ที่ไอ้จรวดมันต้องบินขึ้นไปใช่ไหมครับแล้วก็ย้อยย้อยลงมาอย่างนี้ เขาจะไม่ให้เรายิงนะครับผมก็ต้องระวังไว้ด้วยนะฮะ เพราะอย่าง Fuse ก็มันใช้ในบ้านได้ใช่ไหมครับใช้ตอนตรงไหนก็ได้แต่ว่าอันนี้มันต้องมีระยะนิดหนึ่งนะครับผมแล้วตัว Tactical เนี้ยสามารถใช้ได้หลายรูปแบบมากๆนะครับถ้าเราจะใช้อย่างที่บอกตอนแรกนะฮะใช้ support เพื่อนนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนเขาโดนยิงอยู่แล้วก็ ใส่เข้าไปกลางวงได้เลยนะครับแล้วก็หรือว่าถ้าเราโดนบุกใช่ไหมฮะ เขาบุกเราผมแนะนำกระโดดปั๊บ
Wings up.
เราก็ยิงข้างหน้าปุ๊บแล้วเราก็ลงไปแล้วก็ยิงซ้อน
Fox 3, visual clear.
กับเขาอย่างนี้เลย
Good tone. Wings up. We got another squad extending through. Fox 3, jumping the pods. First blood. Bogey right here. Reloading. Got another one down.
แบบนี้ได้เลยนะครับเป็นการเคาน์เตอร์ศัตรูนะครับ คือผมก็แนะนำวิธีนี้แหละกับ ulti Fuse แต่พอดี ไอตัวเนี้ยมันเป็น Tactical ซึ่งมัน reload ไวมากนะครับ มันจะใช้ได้บ่อยมากๆของ Fuse ก็ต้องรอหน่อยนะฮะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปใน Passive แล้วนะครับผม
Wings out.
ถ้าเวลาเราใช้อันเนี้ยเราก็จะบินได้ใช่ไหมฮะแล้วเราก็เล็งได้ด้วยนะครับได้ไกลมากประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วมันทำลายประตูได้ด้วยนะครับผม ใช้ในการทำลายประตูได้ใครหลบหลังประตูก็ได้เหมือนกันนะครับ พอปล่อยก็อย่างนี้เลยฮะ
Fox 3 launching missiles.
ผมชอบมากๆจริงๆตัวเนี้ยอย่างมันนะครับ แล้วเรื่องการพูดถึงการ melee ระยะประชิดของ Valkyrie นะครับผม ก็คือว่าเราก็ต่อยปกติอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ถ้าเขาพยายามหนี แล้วก็บินปั๊บ
Wings up.
แล้วก็กด Flight Mode ไล่อย่างนี้เลยครับ ไล่แล้วก็ยิงลิงดักหน้าปุ๊บ ปั๊บ
Fox 3 firing missiles.
บินต่อ นะฮะ ปล่อย ต่อย combo อย่างนี้ได้เลยครับ หรือว่าถ้าใครอยากทำแบบในหนังนะฮะนี่นะฮะสำหรับใครที่อยากบินไปต่อยเขาเหมือนในอนิเมะเหมือนพวก Attack on Titan อะไรพวกนี้นะครับผม สามารถ ทำอย่างนี้ด้วยนะฮะ
Wings up.
อะไรอย่างนี้เลยนะครับผมก็มันๆกันไปนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ Missile Swarm Tactical นะครับแล้วมาอยู่กันที่ Ultimate นะครับ Skyward Dive นะครับผมเป็น Ultimate ผมชอบที่สุดในเกมเลยนะฮะเอาจริงๆนะ Ultimate ตัวเนี้ยคือว่าอย่างแรกเลยคือเราสามารถใช้ในการหนีได้นะครับ หนีศัตรูเวลาโดนล้อมได้ บุกเสร็จอยากบุกต่อหาทีมบุกต่อได้ ใช้เพื่อบินไปเก็บ Care Package ได้ ใช้เพื่อบินไปหาจุดเล็งสูงๆ แบบรวดเร็วเพื่อ snipe ลงมาได้หลายเยอะจริงๆครับ ผมมีคลิปเยอะมากๆเลยเนี่ยมันมีตาหนึ่งที่ผมอะบิน ผมยิงเสร็จใช่ไหมฮะ สู้กับทีมหนึ่งยิงเสร็จ Ultimate บินต่อ แล้วมันก็ Passive ผมก็โชว์ขึ้นมาใช่ไหมครับว่ามีทีมไหนอยู่รอบๆตัวบ้าง ผมก็บินต่อลงยิงบินต่อบินบินชนะนะครับ damage 3,500 เลยนะฮะแชมเปี้ยนเลยนะครับ ตัวนี้บอกเลยมันจริงๆ จริงจังนะฮะและวิธีการใช้ Passive อย่างที่เราได้เกริ่นกันไปแล้วนะครับ ก็คือกดปุ่มตาม
Let's check this quadrant.
ที่แต่ละคนตั้งไว้เลยนะฮะ
Alert 5. Valkyrie on station. We are go for burn.
เวลาเรากดปุ๊บ เราก็จะ ready อย่างนี้นะฮะ อยู่ในโหมดก่อนที่จะ burn นะครับผม รอถ้ามีทีมมาแล้วก็จะมีสายติดให้เพื่อนเรานะฮะ แล้วเราก็กดยิงเลยเพื่อเป็นการ burn นะ ครับผม
Burn is a go.
พุ่งขึ้นฟ้าอย่างนี้เลยนะครับ ทะยานเร็วกว่าขึ้นลูกโป่งด้วยนะฮะ
As a reminder, this is a non-smoking flight.
นี่แล้ว ก็บินลงมา เลือกจุดได้ เหมือนปกติ
That includes smoke bombs.
แล้วเราก็จะเห็นสแกนศัตรูด้วยนะครับ recharge ไม่ช้าด้วยนะฮะ เราจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนถ้ามีตังเหลือนะครับ คิดอยู่ว่าซื้อตัวไหนดี ผมแนะนำตัวนี้นะฮะ เดี่ยวก็ได้ทีมก็ได้นะครับผม และเวลาหนีนี่ movement สุดๆ จริงๆ นะครับตัวเนี้ย
Wings out. Fox 3, sending it home.
Wings up. Rings alert 5, ready to scorch for burn. Burn is good. A safety information card is not located in your seat pocket. Just avoid bullets. You'll be fine. 45 seconds and rings far. I've been in worse scrapes. There's a clueless bogey out there.
และอีกอย่างหนึ่งนะครับของ passive นะครับก็เป็นข้อควรระวังแล้วก็การใช้นะฮะtactical นะครับผมคือเวลาเรายิงอันนี้ไปยิงท่านะครับผมก็คือการที่ cancel เราต่อยไม่หายใช่ไหมฮะ ต่อยไม่หายเปลี่ยนปืนไม่หายนะครับ แต่ปีนหายนะครับแล้วก็ กระโดดไม่หายนะฮะแต่บิน หายนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วข้อควรระวังแล้วก็การใช้
Wings up.
อย่างที่2นะครับก็คือว่าเวลาเรายิงอ่ะ ถ้าเรายิงจากพื้นนะครับมันจะโดนศัตรูไวกว่านะครับแบบนี้
Fox 3, missile off the rails.
แต่ถ้าเรายิงจากฟ้าใช่ไหม ครับถ้ายิ่งเราอยู่สูงเท่าไหร่นะครับระยะการที่กว่ากระสุนจะเดินทางไปมันจะช้านะครับผม
Wings out.
ศัตรูก็จะมีเวลาหลบ
Fox 3, firing missiles.
ได้มากขึ้นนะครับแบบนี้ใช่ไหมฮะ คือถ้าเรายิงต่ำๆโอกาสที่เขาจะหลบได้ น้อยก็คือโดน damage มากมันก็จะมีมากกว่าการยิงสูงๆนะครับผมแต่ว่าการยิงสูงมันก็ดีตรงที่ ถึงเขามีเวลาหลบยังไงก็ตามนะฮะเราก็จะไล่เขาออกมาจากจุดที่เขากำบังได้สบายๆนะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่ก็กด subscribe เลยนะครับ
Let's go here. Alert 5, Valkyrie on standby, ready for burn.
ขอให้ได้แชมเปี้ยนกันทุกคนเลยนะฮะ สำหรับวันนี้ เจอ
Go for burn.
โมซัมบิกครับ เจอกันครับ
A safety information card is not located in your seat pocket. Just avoid.